สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผมนะฮะอยู่กับ adisornfamily ครับกับดีเดย์นะฮะกับลุงพันธ์นะฮะ วันนี้เรากะสิพากัน ไปใส่ละ
มามา
จะไปขนเต็นท์ช่วยลุงพันธ์นะครับนะ เมื่อกี้ลุงพันธ์เอาถังน้ำแข็งลงนะครับพากันขนนะฮะกับดีเดย์แล้วก็เอาไปไว้อยู่ แค่แล้วนะครับตอนนี้เราจะไปขนเต็นท์นะครับ ก็จะมีมาริโอนะครับไปด้วยนะฮะ ก็เต็นท์ก็ที่เราเคยไปยืมมาเนาะอยู่ที่จำปาดงนะครับ เพื่อจะเอามาจากหลังเนาะบาทนี้ ก็เราจะถ่ายเป็นชุดช็อตเอานะครับเพราะว่าอยู่ในบ้านเราก็จะไม่ถ่ายนะเราก็จะถ่าย ตัดตัดต่อต่อกันนะฮะ
ครับฮะ
ฮะ ลาแล้ว
ไปไหน
ลาแล้วจำปาดง
ไปเลยบอกเลยก็ไปโดนแล้วเนาะ เดี๋ยว
<laughs> เอาเต็นท์เอาเต็นท์
ไปแล้วเนาะ ไปไป
<laughs> ไปไป
นะครับนี่คือประเด็นของน้องก้าวล่าสุด เอฟ ซี สถานน้องก้าวล่าสุด สรุปแล้วนะครับเอาไปเอาไปเอาเต็นท์ครับ
นะ
อ๋อยังไม่ลงครับว่าจะลาน้องก้าว
<laughs> ฮะ
ประเด็นน้องก้าวยังเคลียร์ไม่จบนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราไปเอาตรงนั้นกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปกดเต็นท์กันนะครับทุกท่านนะ
ไปไหน เออ เอาเอาเต็นท์อย่างนี้เหรอโอ้
อ่า
คิดเอาครับเอฟ
ฮะ
ซี ขนาดน้องก้าวยังตามมา
ปาดมาแถลงต่อ
ต้องรีบจริงๆอ่ะ
<laughs>
นะผมเชื่อว่าต้องรีบไปเคลียร์ด่วน
โอ้โห
นะเพราะว่าเมื่อเช้านี้รู้สึกว่าจะโต้กันไม่จบสักทีนะโต้กันไปโต้กันมาอยู่นะผมละ เจน้องก้าว เอาละ
<laughs>
อ่า ดูครับก็เป็นกำลังใจน้องก้าวนะครับเนาะ
ครับผม เป็นกำลังแรงใจนะ
ไว้ยังจำปาดงเป็นอย่างนี้นะครับ เออโทษทีนะครับ ไม่ได้หิวแสงไม่ต้องตักแสง
ครับก็ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะพี่น้องนะฮะมาเอาเต็นท์ที่ น้ำดื่มประชารัฐบ้านจำปาดงนะฮะ ก็พอดีลุงพันธ์ลงไปสอบถามแล้วนะครับผมนะ แล้วก็จะเข้าไปเอาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ
ถอยถอยถอยเลย
ถอยท้ายเข้ามานะครับเข้าออกทางเดียวนะครับ
มามาถอยมา
เอกเอกเอก
โอเค
โอ้
พอพอพอเป็นหลัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ย
เก็บขอบโอ้ยบาดยาง
อ่ะ เรียบร้อยมาถึงที่แล้วนะครับ
โอ้ย
นะ
ขอบคุณมันสิบาทยางเด้อ
เอาจากชุดเอาจากหยัง
เอา
เดี๋ยวคุยกันก่อน
ชุดเดียวมันคุยกับท่าเพิ่นระบอ
ไม่ไม่ สรุปเราถ่ายหรือเราไม่ถ่าย
นะ
ถ่ายได้อ๋อครับครับกำลังอยู่ครับ
อ่ะนี่นะครับเราก็มา
คนอยู่
ขนเต็นท์นะครับนะกำลัง
โอ้ยไม่เท่าอีกพี่น้องเอ้ย
ดูว่าราคา อะไรยังไงเนาะ
ก็ นะครับพอดีไปใช้เต็นท์หนึ่งหลัง ก็เลยมาเอาของเอ่อในเต็นท์ของชาวบ้าน
ตอนนี้เราก็มาถึง
ครับ
ครับ
เป็นชุมชนนะเป็นชุมชนประชารัฐจำปาดงเหนือนะหมู่ที่หกนะตรงนี้ครับ
แล้วก็มาเอาแล้วก็จะได้ ช่วยเหลือเพื่อจะมีรายได้ในเข้ามาใน
อันนี้อยู่ใน
ของหมู่บ้านด้วย ทั้งเต็นท์ทั้งเก้าอี้ทั้งโต๊ะ นะครับ
เราใช้เท่าไหร่พี่ชัย
เอาเอาหนึ่งหลังครับหนึ่งหลัง
เอาเอาหนึ่งหลังเนาะ
หนึ่งหลังนี่ก็นานนะใช้น่าจะเป็นเดือน
เก้าอี้เราใช้ไหมพี่หรือ
อ๋อไม่ไม่ได้ใช้ครับเอาเต็นท์อย่างเดียวเพราะว่าจะเอาเต็นท์ไปใช้กลางร่มเพื่อทำงาน
เอาแต่เต็นท์เนาะ อ่าที่ข้าง
เอ่อ ปั้นรูปจำลององค์ปู่
อืม
นะครับก็เลยใช้เต็นท์เพราะว่าป้องกันฝนและป้องให้ช่างทำงานได้สะดวกขึ้น
อืม
นะครับ
จะได้เก็บอุปกรณ์ด้วยเนาะ
ครับ
นิดๆหน่อยๆครับผม
ก่อนจบนะหมอน้ำเลยนะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาก่อนจบ
ก็
มานั่ง
เป็นป้านะครับก็ก็กำลังดำเนินการเอาเอาไปให้นะครับเนาะ นะครับ ก็เลยต้องขออนุญาตถ่ายคลิปตรงนี้นะครับก็
ให้คนอ่าน
ให้ดูได้เห็นนะครับว่าเออกำลังดำเนินการให้ตามที่ได้แจ้งไว้ ครับตอนนี้ก็รอเอ่อ ท่านมานะครับ
โอเค
บรรยายให้ไหมเนี่ย
ตอนนี้นะครับเรามา ขนเต็นท์นะครับนะเพื่อเอาไปใช้ในการ เตรียมปั้นองค์พ่อปู่นะครับปาริจิตจำลองนะครับนะก็มาใช้บริการที่
ครับท่านก็มาเคลียร์เต็นท์นะครับเนาะ
นี่นะครับ บ้านจำปาดงหมู่หกนะครับหมู่หกนะครับ
จะเอาเต็นท์ขึ้นรถนะครับเนาะ
นะ
เอฟ ซี
ก็จะใช้หนึ่งหลังก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับนะ
โง่
นะ
รู้จักไหม
นะครับ ก็
ไปแก้โง่
คือตรงไหนมาเนี่ย ของสี่บ่ คือบ่
ต้องได้เกาะแบบนี้นะครับ
ฮะ
ก็หนึ่งหลังก็
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับทางกลับทาง
เหล็กก็พอดีครับนะ
นี่บ่
เออเอาเอาอันนี้ขึ้นเอาฝาท้ายขึ้นเลย
อ๋อพาไทยขึ้น
อ๋อต้องใช้ฝาท้ายขึ้นนะครับ
เอาเอาข้ามมาพี่ไอ้เอาข้ามมาพี่
อ๋อโอเค ฮะ
อืม
เอาข้ามมาพี่
ครับมาครับใน
โอ้เดี๋ยว ถ้างั้นเอาแบบนี้
เหมือนเข้ามาได้ไหนครับ
ลุงพันธุ์คือบ่ยาวไปเลยลุง
เดี๋ยวกลับกลับตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเอาขึ้นขึ้นไปอีกบ่ดีบ่
เดี๋ยวนะ
เออ
เออคอยก็ว่าอยู่สิล่ะ
แบบนี้แหละลุง
ก็ถึงหลังคา
เออ ครับ
ตอนนี้เขาอันนี้ล็อกไว้
อ๋อล็อกไปอีกคุณน่ะ
แม่นแม่น เออ
เออ
เออแบบนี้ฮะ
เออ
เดี๋ยวพวกผมก็อยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะครับก็จะได้จับไปด้วย มันมาสิล้ำไปพี่เอามันเกยลงมาน่ะดีแล้ว อ่ะก็เดี๋ยวช่วยขนของก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้กำลังช่วยกันมัดนะครับ
มามาบัดเนี่ย
นี่ ในการครับนะ นะ
ขาหก ไหนเอากันบอก
เอาตัวยาวก่อน
ขาหก ข้างนี่ห้าเด้อตัวละห้า
ฮะ
ตัวนี้มันห้า
เท่าไหร่
ห้าหรือหกหก
หก
เดี๋ยว
สี่บ่
สองสามสี่ห้าหก ตัวกลางตัวนี้มันแม่นเจ็ดบ่ ตัวไหนครับ ตัวตัวนี้มันมันจะท่อนนะ
ตัวนี้สี่ช่วง
สี่ท่อน
เพิ่นว่าสี่
ใช่
หนึ่ง
ข้างละสองเลย
ข้างข้างละสองเป็นเงาเลย
มันสองห้องสองห้อง
มามา อันนี้หนึ่งคู่นี่ก็เป็นหนึ่งห้อง
นะ
สี่ตัวก็ เป็นสองห้อง
ขออนุญาตครับเบอร์เบอร์พ่อเบอร์ใด
เจ็ดเจ็ดเลยนะ
มี มีเชือกล้างไว้อยู่ไว้ ตัวยาวเยอะนึง ดี
ไปเนาะ
เออที่เหลือเอาลงข้างล่างเลยเนาะ
อันนี้สอนคำนวณตัวนี้มันมันพอมันถือคนเนี่ย
เพื่อนพ่อเพื่อนหมัดไว้แล้ว เดี๋ยวมันก็สิมี เด่นละข้างนึงมันสิมีอันนี้สองเนาะ มันมันสิเป็นข้างด้านข้างเนาะ
มันสองช่วงไหน
อ่าแล้วก็ตัวกะ
มันสองช่วงมันก็หนึ่งสองสามสี่
ตัวตัวกลางมันสิเป็น
ห้าหก
อันนึงสามก็ก็หกอ้ายถูกแล้ว
เออหกถูกต้องแล้วไม่ใส่แรก
อ่าลังลังละสาม เต้นดังหนึ่งมีสองล็อกนะครับ ล็อกละสาม
ตัวนี้มันตัวจะก้อนเนี่ย
อันนี้พี่นี่เชือก มันบ่มีตัวก้อมันเป็นคานกลางไง มันเป็นตัวคานนะครับ อ่ะก็แล้วก็จะมีเอ่อเก้าอี้นะครับ แล้วก็หลังคาผ้าใบนะครับผม ครับก็ตอนนี้ทำการ ขนของขึ้นเรียบร้อยครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับ ที่มาช่วยกัน ขนเต็นท์นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ครับ ลาไปก่อนคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ